ตอนนี้อยู่ในช่องปลาร้า FC
For information, please refer to the safety information.
ช่วงตอบคำถามอุงเอิงพกอะไรไปเกาหลีบ้างไปดูกันเลย
แล้วลิปอีกตัวหนึ่งนะคะที่ยังติดมากก็คือเป็นลิปของ Maybelline ค่ะทุกคนนี่สีจะเป็นแบบนี้ เอิงชอบเอามาทาตรงขอบปากหรือว่าอะไรไม่ว่าจะไปไหนนะคะ แท่งนี้ติดกับเอิงไปทุกที่เลย เพราะว่าทาเป็น base ปากหรืออะไรก็สวยไปหมด หรือว่าทาเดี่ยวๆเนี่ยแล้วก็ทากลอสทับก็จบ ป้ายยา cushion ตัวแรกที่เอิงเอามาเกาหลีนี่ก็คือจองแซมุน อยู่ไทยก็ใช้ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นเนื้อแบบว่าอารมณ์ velvet หรอ คือมันจะไม่ค่อยฉ่ำ แต่ว่าให้ผิวสวยดีชื่อว่า Skin Noodle Layer Cushion ตลับก็คือ แข็งแรง แล้วก็อีกรุ่นนะคะที่เอิงเอามาสองตัวเลยที่อยากป้ายยาก็คืออันนี้เป็นรุ่น Master Class ค่ะ จะให้ผิวที่ฉ่ำกว่าตัวนี้ทุกคนแล้วก็จะปกปิดดีกว่า ก็คือมันจะตึบกว่าแต่เนื้อไม่หนักอันนี้ก็แนะนำเหมือนกัน นี่อันนี้เป็นลิปสักปากดีเซ่ค่ะทุกคนที่เอิงเคยรีวิวไปใน TikTok แล้วดูสภาพนี่ใช้จริงอะไรจริงนะคะพกมาเกาหลีด้วย ชอบตรงที่ว่าพอเราทาตอนกลางคืนใช่ไหมเอิงก็โบกไปตอนกลางคืนตื่นเช้ามา ก็นี่ไงปากมันก็จะแบบชมพู นี่ค่ะทุกคนเซต Dolly Eye อันนี้เอิงป้ายยาไปไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบแล้วคือสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับเอิงสวัสดีให้ดูด้วย มาเกาหลีทั้งทีนะคะ ก็ต้องมี Dolly Eye ค่ะจะบอกว่าสาวเกาหลีทุกคนตาสวยมาก อันนี้เป็น toner pad ของ Neatly ค่ะทุกคนเป็นแบรนด์เกาหลีซึ่ง วิธีใช้ก็คือแบบ ใช้ step แรกหลังล้างหน้า เอิงรู้สึกชอบมากแล้วรู้สึกว่าใช้แล้ว คือเอิงเป็นสิวใช่ไหมแล้วรู้สึกมันสบายผิว แล้วก็สิวลดลงไม่เหนียวหน้าแนะนำเยี่ยม
ไม่ของหวาน โอ้เราไม่กินน้ำตาล เออหรอความหวานมันแบบเพิ่มสี
นี่ค่ะทุกคนป้ายยาอันนี้คือแบบว่า อร่อยมาก มันเนี่ยมันยืดเห็นไหมว่ามันยืด ยืด สั่งเลยเอิงให้ลิงก์ไว้แล้วจ้ะ รับรองไม่ผิดหวัง ตัวต่อไปเอ้า มาสคาร่าค่ะ ทุกคนถูกและดีที่เอิง love มากตั้งแต่มหาลัย ให้ดูตา เห็นไหมเอ่ยข้างนี้ไม่ได้ทา ข้างนี้ทา จะแบบว่ามันล้างออกง่าย ชอบที่มันล้างออกง่าย แล้วก็ราคาถูก แล้วก็ ไม่ไหลเยิ้มระหว่างวัน คือถ้าเกิดมันหลุดใช่ปะ ก็แค่แบบ เช็ดออกอะไรเงี้ยมันจะง่ายมาก เยี่ยม สุดท้ายคือไดร์ค่ะทุกคนนี่ เป็นไดร์ที่ขนาดเล็ก ดีไซน์สวย แล้วจะบอกว่าไม่น่าเชื่อผมแห้งเร็วมาก ทุกคนเวลาไปต่างจังหวัดหรือไปไหน หรือไปต่างประเทศอันจะพกมาตลอดตลอด ถูกด้วย ซื้อเร็ว
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ ปลาร้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ ปลาร้าด้วยนะครับ มุ่งสู่50,000 sub เย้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  อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ50,000 sub ไปด้วยกัน